I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้พามาแอปตัวนี้ครับ สาม ดี แอล ยู ที Mobile นะครับ เออ ผมเคยรีวิวไว้นะครับ มันเป็นแอปสำหรับการ grading สีวิดีโอนะครับ grading สีคืออะไรก็ประมาณว่าย้อมสีนะครับ ย้อมสีวิดีโอให้เป็นสีแบบโทนนู่น โทนนี้ โทนนั้น โทนร้อน โทนเย็นอะไรแบบนี้นะครับ ผมเคยรีวิวเป็นของ Android ครับ เออ แล้วพอดีมาเจอใน iPhone นะครับว่า เฮ้ย iPhone ก็มีนี่นะนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเขาก็มีการปรับโทนสำเร็จรูปนะครับ แบบนี้นี่นี่นี่อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดแอปเลยนะครับ ปึ๊บ พอเปิดมาครับ ก็ให้เลือกสองอย่างครับ เลือกเอาไฟล์จากในอัลบั้มครับ ก็คือ Open Gallery ครับ กับขวา Open Camera นะครับ คือถ่ายเองครับ เราเอาในในอัลบั้มแล้วกันนะครับ คือการใช้งานก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ อันไหนก็ได้ เดี๋ยวเราหา video สวยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อมสีวิดีโอนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้แล้วกันครับ ผมน่าจะเอาเสียงออกไปแล้ว ถ้ามีเสียงเดี๋ยวมันจะรำคาญนะครับ อ่ะ ลองเปิดดู อันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแถบไล่วิดีโอนะครับ ว่าเล่นถึงไหนถึงไหนถึงไหน ไทม์ไลน์ของมันถึงไหนแล้วนะครับ ตรงกลางก็เป็น preview นะครับ แล้วก็ยกเลิกครับ ยกเลิกก็กดเพื่อที่จะเลือกรูปใหม่นะครับ แทนอันเก่า เอ้ย เลือก video ใหม่แทนอันเก่านะครับ อ่ะ แล้วก็กดเลือกครับ อันนี้ play นะ อันต่อมาเลือกครับ เลือกคืออะไร รอแป๊บหนึ่งครับ ให้มันบีบอัดเข้าสู่ระบบของมันก่อนนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ บีบอัดแบบนี้นะครับ ก็คือด้านบนนะครับ มีคำสั่ง อ่า มันมีปิดเสียงนะครับ หายไปแล้วครับ อ่ะ ช่างมัน ก็มี Basic กับ อ่า แอล ยู ที นะครับ Basic ก็คือปรับแบบ manual ครับ เลือกปรับเอาเองครับ อ่า สมมติเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูอย่าง ผมไปที่ contrast แตะทีนึงครับ ก็จะมีหลอดขึ้นมาให้เราปรับครับนี่ ปรับต่ำครับ ปรับเข้มนะครับ อ่า นี่ปรับแบบ manual ครับ ปรับ white balance สิ อ่า อมฟ้าไหม อ่า โอ้ อมแดงครับ เอากลางๆแล้วกันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ saturation ครับ ก็นี่ก็ปึ๊บปรับได้หมดครับ ให้มันสีมันจืดๆหน่อย เข้มหน่อย อ่า อันนี้แล้วแต่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าโอเคก็กดถูกไปครับ มันก็จะให้ขึ้นว่า save นะครับ จะ save จะแชร์ได้หมดครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่ะ มันยังมีอีกตัวหนึ่งให้ปรับครับ คือ แอล ยู ที นะครับ ข้างๆกัน กดเข้าไปสิ ตัวนี้จะเป็นสำเร็จรูปนะครับ ให้เราได้ลองใช้กันดูนะครับ อ่ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองปาดให้ดูครับ มีเยอะอยู่นะ ลองดูครับ มันก็จะเป็นเป็นโหมดโหมดของเขาครับ อย่างอันนี้ Mobile Weekly ใช่ป่ะ กดเข้าไปทีนึงปุ๊บ มันก็จะ มีตัวเลือกเพิ่มให้เราใช้ครับ อ่ะมาแล้วครับ มันก็จะมีสำเร็จรูปของเขานะครับ นี่ให้เราใช้แบบนี้ครับ อ่า เยอะแยะเลยครับ ลองเลือกดูปุ๊บ เขาปรับมาให้แล้วครับ สิ่งที่เราจะปรับเพิ่มได้คือปรับเพิ่มลดเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า ของฟิลเตอร์ที่เราใช้ ตัวสำเร็จรูปครับ ผมว่าสวยดีนะ สำเร็จรูปอะ อ่า อย่างเงี้ย เออ ผมชอบแบบนี้มากเลยอะ อาจจะลดสีลงหน่อย ลดเปอร์เซ็นต์หน่อย เออ อย่างเงี้ย มันดูแบบ คล้ายๆเวลาเราย้อม Lightroom ใช่ไหมครับ ตรงที่มันสีที่มันไม่เกี่ยวมันก็จะเป็นสีจืดๆแบบนี้ครับ เจ๋งครับ ผมว่าชอบ ผมชอบ เอาหน้า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สมมติผมเอาอันนี้นะครับ เนี่ย ส่วนไอ้พวกนี้เพื่อนๆก็ลองเล่นดูครับ ลองเลือกดู ลองเล่นดูครับ สามารถกด back เพื่อที่จะไปเลือกอันอื่นได้นะครับ แต่ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็แค่แตะแตะแตะเลือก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 นะครับ เนี่ย มีให้เล่นเยอะเลยนะครับ ถ้าจะจำชื่อก็จำพวกเนี้ย C M Y K S Z อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีชื่อนะครับ อ่ะ โอเค เอาอันนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวลองเซฟให้ดู Save to Gallery ครับ รอแป๊บครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในอัลบั้มครับ อ่ะ มาแล้วครับ อันล่าสุดแน่ สีสวยเชียวนะครับ อ่ะ ดูอีกอันนึง ก็เป็นอีกโทนหนึ่งครับ แล้วแต่เราครับ แล้วแต่ชอบนะครับ มันเหมาะกับการย้อมสีวิดีโอนะครับ แต่ว่าคุณต้องตัดคลิปมาก่อนนะ ถ้าสมมุติว่า มีไฟล์นะครับ เพื่อนๆก็เอาไฟล์มาตัดต่อแล้วก็ Export มาเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ แล้วค่อยเอามาย้อมสีนะครับ ย้อมสีมันควรจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ อ่า ประมาณนั้นครับ เพื่อนๆ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ แอปตัวนี้ ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ชื่อว่า สาม ดี แอล ยู ที Mobile นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ผมกำลังจะไปถึง หนึ่งแสน ซับนะครับ อีกไม่นานครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่มาดู สวัสดีจ้า